ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้รถมอเตอร์ไซค์แนวบิ๊กสกูตเตอร์จะถือเป็นรถแนวที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทย เพราะมันทั้งแรงสามารถเดินทางได้ไกลและขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายด้วยเบาะนั่งขนาดใหญ่ แถมไม่ต้องตบเกียร์แบบรถสปอร์ต และมอเตอร์ไซค์ที่เป็นตัวจุดกระแสให้ความนิยมของรถแนวนี้เกิดขึ้นทั่วบ้านทั่วเมืองจะเป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Yamaha Xmax 300 แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าก่อนที่ Yamaha Xmax 300 จะมาจุดกระแสโซฟาวิ่งได้ในประเทศไทยนั้นค่ายซ่อมเสียงได้วาดลวดลายและสร้างความนิยมให้กับรถแนวนี้ในส่วนอื่นของโลกมาก่อนแล้วในทวีปยุโรป โดยรถที่ว่านั้นก็คือ Yamaha Majesty 250 จากปี 1995 และมันก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกรถมอเตอร์ไซค์แนวบิ๊กสกูตเตอร์กลุ่มแรกของโลกเลยทีเดียว และเมื่อค่ายซ่อมเสียงรู้ว่าบิ๊กสกูตเตอร์นั้นได้รับความนิยม พวกเขาก็คิดจะต่อยอดมันด้วยรถรุ่นใหม่ที่ใหญ่กว่า แรงกว่า และสุดกว่าอย่าง Yamaha T-Max 500 จากปี 2001 ถือเป็นตัวเปิดรถตระกูล Max Series อย่างเป็นทางการ โดยมันมาพร้อมกับแนวคิด Super Automatic และก็เหมือนว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง 499 ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ 43 แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงมากไม่ว่าจะใช้มาตรฐานของยุคไหน แต่ด้วยความที่ T-Max 500 นั้นมีตำแหน่งการตลาดที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับ Majesty 250 ทำให้ค่ายซ่อมเสียงต้องหารถสักคันมาปิดช่องว่างดังกล่าว และรถรุ่นนั้นก็มาพร้อมกับชื่อที่เราคุ้นเคยนั่นก็คือ Yamaha Xmax 250 ที่เปิดตัวออกมาในปี 2006 พร้อมทำการเปลี่ยนไปรับชื่อและภาพลักษณ์แนวสปอร์ตของ Max Series อย่างเป็นทางการ ในด้านของสเปค ถึงแม้ว่ามันจะยังคงใช้เครื่องยนต์สูบเดียวที่แชร์พื้นฐานร่วมกับ Majesty 250 แต่ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัย ส่วนอื่นนอกเหนือจากนั้นก็ได้รับแนวคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานออกแบบอย่างไฟหน้าคมคู่ หรือเทคโนโลยีที่คนชื่นชอบเกี่ยวกับ T-Max มาใช้จนได้รับความนิยมตามไปด้วย ต่อมาในปี 2013 ถึงแม้ว่า xmax จะยังไม่ถูกเอาเข้ามาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่มากขึ้น กระแสของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในไทยกำลังมาแรง T-Max ที่เป็นตัวเลือกหลักของตลาดบิ๊กสกูตเตอร์นั้นก็เริ่มได้รับความสนใจ แน่นอนว่าน่าส่งผลถึง Yamaha xmax 400 รุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องใหญ่กว่าเดิมที่ถูกเปิดตัวออกมาในยุโรปก็ได้รับแสงตามไปด้วยเช่นกัน โดยรถในโฉมนี้ถือว่ามีหน้าตาที่ใกล้เคียงกับ xmax ที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่ามันจะยังใช้โคมไฟหน้าแบบหลอดไส้ตามยุคสมัยก็ตาม xmax ในรุ่นนี้นั้นมีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ 125 cc 250 cc และใหญ่ไปได้ถึง 400 cc เลย และแล้วในปี 2017 ที่ประเทศไทย Yamaha Xmax 300 ก็ได้ทำการเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการ พร้อมกับหน้าตาที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก T-Max เช่นเคย แต่ถูกผสานแนวทางการออกแบบเฉพาะตัวที่มีการผสมตัวอักษร X เข้าไปตามชื่อของมัน และตั้งแต่ปีแรกที่มันทำการเปิดตัวออกมา รถบิ๊กสกูตเตอร์ก็เข้ามาสู่เรดาร์ของคนหมู่มากในทันที จนเราพูดได้เต็มปากว่ามันคือผู้จุดกระแสรถแนวนี้ในไทยอย่างเป็นทางการ เครื่องยนต์เป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 1 สูบ ปริมาตรกระบอกสูบ 292 ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ 28 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 29 นิวตันเมตร โคมไฟหน้าแบบ LED พร้อมตัวช่วยด้านความปลอดภัยอย่างระบบเบรก ABS และ Traction Control ซึ่งถือเป็นของใหม่สำหรับรถคลาสนี้ในยุคนั้น ความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นตามมาอีกครั้งในปี 2023 เมื่อค่ายส้อมเสียงได้ทำการเปิดตัว Yamaha xmax 300 โฉมใหม่ล่าสุด ที่ได้ทำการปรับเส้นสายงานออกแบบรอบคันให้มีความแหลมคมมากขึ้น ระบบไฟรอบคันในตอนนี้กลายเป็นแบบ LED ทั้งหมด ในส่วนของโคมไฟหน้าก็รับงานดีไซน์ของตัวอักษร X มาไว้อย่างเห็นได้ชัด มีการเพิ่มแถบไฟ DRL เข้ามาเสริมภาพลักษณ์ เทคโนโลยีอย่างอื่นที่เป็นไฮไลท์ก็มีไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ขนาด 4.2 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ แถมยังมีระบบนำทางจาก Garmin ที่สามารถแสดงแผนที่เต็มรูปแบบติดตั้งมาให้ด้วยเลย แถมยังมีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาดเล็กติดตั้งมาเสริมให้ และล่าสุดในปี 2025 ทางค่ายก็มีการติดตั้งชิวหน้าแบบปรับไฟฟ้าเพิ่มความพรีเมียมและจัดเต็มเข้าไปอีก เรียกได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ที่ดีต้องมีอะไร Yamaha xmax 300 ก็มีมาให้หมด
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย